นู่นนู่นนู่นไปหาแม่แล้วหัว <laughs> วิ่งเลยวิ่งเลย <laughs> ทักทายกลับมาจากวังทะลุมาเจอแม่อาบน้ำอยู่ <laughs> ลองหาเลยโน่นไปลงน้ำก่อนลูกไปลงน้ำก่อนเร็ว เร็วเร็วไปหาพ่อพ่อพาลงน้ำเร็ว ดีใจดีใจได้เจอกับแม่ <laughs> น้องขวัญตื่นเต้นเลยวิ่งหาแม่ เข้าโอแม่เลยแม่ก็เข้าโอลูกเลยนะคะนี่แม่ของน้องขวัญนะคะ <laughs> ดีใจ แม่อาบน้ำอยู่วิ่งมาหาลูกเลยลูกก็วิ่งหาแม่เลยนะคะลูกมาจากวังทะลุนะคะ วันนี้กิจกรรมวังทะลุก็เลิกเร็วนะคะ อาบน้ำก่อนวะ <laughs> ตื่นเต้น โอ้ใหญ่เลย น้องขวัญโอ้แม่ใหญ่เลยนะคะ อืม เดี๋ยวเล่นน้ำก่อนลูกเล่นน้ำก่อน อืม ไม่ต้องกลัว <laughs> อันนี้แม่พลอยนะคะเป็นแม่ของน้องขวัญนะคะ แม่พลอยอายุยี่สิบ เจ็ดยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดแล้วนะคะน้องขวัญก็สิบปีหกเดือนค่ะ ส่วนแม่ของน้องขวัญก็อยู่ในโครงการ ศูนย์คดนะคะได้กินเงินเดือนนะคะส่วนน้องขวัญก็ตกงานมาจากพัทยานะคะ มาหนึ่งปีกว่าแล้ว น้องขวัญไปทำงานอยู่พัทยาก็ไปโชว์ค่ะ น้องขวัญเป็นช้างโชว์นะคะ แม่ก็ ทัวร์แขกอยู่ในศูนย์คดค่ะคดอาณาจักรเรานะคะ เป็นไรลูกเป็นไรตื่นอะไร หืม <laughs> เจอแม่แล้ววิ่งใส่เลย <laughs>
ลอยมา
อะไร หมดเยอะด้วย อืมไป
ลอยมามามา มาลอยมาเฮ้ยเฮ้ยมาลอยลังลอย
จะต่ำไปดิถอยขวัญถอยถอยเร็ว ถอย
มา
อันนี้เป็นที่บริเวณ หลังสุสานช้างนะคะนี่นี่เป็นสุสานนะคะ แม่ของน้องขวัญก็จะเอามาเลี้ยงแถวนี้นะคะมามัดไว้แถวนี้ทุกวันเลยนะคะ เพราะช่วงนี้ในศูนย์คดไม่มีแขกค่ะ ไม่มีแขกมาเที่ยวเลยเลยไม่มี งานทำ แม่พลอยก็เลยเอามามัดไว้ในป่านะคะส่วน น้องขวัญก็ไปวังทะลุไปร่วมกิจกรรมตามเคยนะคะ ไป ไปได้แล้ว ฮีฮี โตเท่าแม่แล้ว น้องขวัญกับแม่หน้าตาจะเหมือนกันเลยนะคะนี่ น้องขวัญน่าจะเหมือนแม่เลย น้องขวัญแม่ชื่อ แม่ชื่อพลอยนะคะ พ่อชื่อออมสินค่ะ ส่วน น้องขวัญนี่ เป็นพ่อเดียวกันกับบุญคลองนะคะ พลายบุญคลองค่ะ <laughs> เอ๊ะ ไม่ต้องทักกันขนาดนั้นหรอกลูกได้เจอมาแล้วได้เจอแม่แล้วขวัญ บริเวณวัดป่าเจียงนะคะ หลังสุสานค่ะ ป่าทึบตรงนี้เป็นที่มัดแม่ของน้องขวัญนะคะตอนกลางวันนะคะ ตอนกลางคืนก็เอาไปมัดไว้ที่อีกที่หนึ่ง มัดกิน กินสมุนไพรในป่านะคะ กินใบไม้ใบอะไรตามธรรมชาติของสัตว์นะคะ อันนี้ก็เป็นยาสมุนไพรเหมือนกันนะคะนี่ ถ้าช้างท้องเสียก็กินอันนี้ก็ได้นะคะ เนี่ยยาสมุนไพรค่ะเอาพลอยมาเร็ว ขวัญ มาลูก เนี่ยใบใบใหญ่ๆเลยนะคะ กินลูกอ่ะกิน นี่เลย ไม่แบ่งลูกบ้างเหรอ แม่เขาก็ทับได้เจ็ดเดือนแล้วนะคะแต่ไม่รู้จะติดหรือเปล่านะคะ ท้องใหญ่เหมือนกัน <laughs> แต่นมไม่ออก หันมานี่มากินอีกแล้ว เดี๋ยวแม่เอาให้มานี่แล้ว นี่นี่ สมุนไพร อ่ะ เนี่ยเนี่ย มาเลย อ่ะ มาลูก มานี่เลย
โอ้ยฟันมวยมา
แม่จะตัวตัวแดงนะคะเพราะว่า เล่นดิน ส่วนน้องขวัญจะเป็นคนสะอาดหน่อยนะคะตัว ถ้าอาบน้ำทีไรแกชอบถูต้นไม้นะคะ
เฮ้ยไอ้
น้องขวัญแกชอบถูต้นไม้ จะหันหันหน้าเข้าต้นไม้แล้ว แม่ก็เข้าโอลูกเลยนะคะ มานี่แล้วขวัญแล้ว
มามามาถอยหลังมามา เดินมา เดินมือมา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  ถอยมา เรื่องมา
พอแล้วลูกมาแล้วมาไปไป ไปที่พักเราแล้ว เดินมาเหนื่อยๆ <laughs> เดินมาจากวังทะลุเห็นแม่แวะเข้าหาเลย วิ่งมาเลย ได้อาบน้ำเย็นเลย ได้อาบน้ำกับแม่เลย ไป ไปเร็วลูก เฮ้ตื่นตื่นตื่น ไปไปหน้าเขาจะเหมือนแม่เลยนะคะนี่
มามามา
ไปเลยลูกไปมองแม่ทำไมไปเลย ตามแม่พลอยไป
มา
เนี่ย น้องขวัญหางสวยนะคะ <laughs> หางก็สวยมากเลยค่ะ ตรงมาก นางจะเป็นหุ่นสวย <laughs> หางก็สวยนะคะ ทรงอะไรแม่หมดเลยนะคะ เบนพลอยเบนเบนแล้วกันแล้ว ตามพ่อไปไหนพ่อลูก อ่าเลี้ยว
มาจีน่ามาลอยมา
เดินผ่านนี่นะคะเดินผ่าน สุสานช้างนะคะ ไปเลย อันนี้เป็นสุสานช้างของวัดป่าเจียงนะคะ แม่พลอยแม่ของน้องขวัญค่ะก็จะเดินผ่านตรงนี้ทุกวันเลยค่ะ ฮะ ฮะไปแล้วไปแล้วลูก เร็วเร็วเร็วแม่ลูกไปแล้วนะ เร็วเร็ว นี่ค่ะ บริเวณสุสานช้างของวัดป่าเจียงนะคะ เนี่ยค่ะ สุสานช้างนะคะช้าง ตายแต่ละเชือกก็จะเอามาไว้ที่บริเวณนี้นะคะ เรียกว่าสุสานช้างนะคะ ไปแล้ว รอแม่ด้วยลูกรอแม่ด้วย ยังไงก็ขอฝากช่องพังน้องขวัญ Family ด้วยนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยนะคะ น้องขวัญค่ะ เฮ้ยพลอยพลอยโอ้กินต้นไม้พ่อโอ้กินดอกไม้เขาแล้ว โอ้ ไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องขวัญด้วยนะคะ ขอจบคลิปไว้แค่นี้นะคะ ขอบพระคุณค่ะ